ส่งงานกันต่อเลยนะครับ ที่ชลบุรีนะครับ อีกคันนะบางละมุงนะครับ ก็ลูกค้าที่สอบถามเข้ามาตอนนี้นะครับ คือแจ้งไว้เลยนะครับ ลูกค้าบอกว่าเคยเคยแล้วครับ เอามาติดตั้งเอง กล้องรถยนต์เอามาใส่กับรถไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์ถึง สามสิบ โวลต์นี่แป๊บเดียวพังนะครับ อันนี้บอกเลยครับ ใช้เฉพาะตรงรุ่น รองรับเฉพาะตรงรุ่นเท่านั้นนะครับ ต่อระบบแบบถูกต้องนะครับ ปลอดภัยแน่นอน เพราะว่า on ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่มีวันหยุดนะครับ กล้องตัวนี้นะครับ จะปลอดภัยแน่นอน มีระบบตัดไฟออโต้นะครับ ดูออนไลน์ได้ทั้งประเทศหน้าหลังแล้วก็ด้านข้างนะครับอ๋อไม่ใช่ด้านข้างมีกล้องสองตัวแล้วที่ติดติดตั้งเข้าไปก็จะมีมุมด้านข้างที่ส่องออกถังน้ำมัน หรือส่องมาด้านหน้าแบบนี้ หรือจุดประสงค์ของลูกค้าท่านอื่น จะส่องในห้องโดยสารหรือจะส่องตรงไหน เพราะชุดกล้องนี้จะมีสองตัวอยู่แล้วนะครับ ปลอดภัยแน่นอน คนที่จะติดตั้งก็จะเป็นช่างออฟชลบุรีนะครับ พี พี ตอนนี้ก็เทสระบบ เราจะมีการเดินเครื่องรถแล้วก็มีการขยับนะครับตัวรถ เวลารถทำงานระบบไฟปกติไหม ถ้าไม่ปกติระบบไฟจะกระชาก จะทำให้กล้องเกิดความเสียหาย อันนี้เราจะทำให้นิ่งมากที่สุดนะครับ จะปลอดภัยแล้วก็จะใช้ได้แบบถูกต้องนะครับสำหรับรถใหญ่ๆแบบนี้ไฟเขาจะค่อนข้างที่จะแรงนะครับ ใครสงสงสัยตรงไหนสอบถามเพิ่มเติมเข้ามา รถเล็กก็เฉพาะรถเล็ก รถใหญ่ก็เฉพาะรถใหญ่นะครับ ตามนี้เลยที่เราติดตั้งนะครับ ขอบคุณที่ให้ความไว้วางใจนะครับ สวัสดีครับ